ขอกล่าวสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้สาวบ้านป่าพามากินนะคะ ปลาดุกนาต้มปลาร้านัวนัว ใส่ชะอมพี่น้องเอ้ยมันมันมัน มันแซ่บได้ใจนะพี่น้องขา นะ ส่วนยาก็มีแจ่วนะคะนี่แจ่วพริกพริกป่น น้อง นี่ แจ่วพริกป่นนะคะพี่น้องขา มาเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะ แจ่วพริกป่น นี่ นี่ค่ะข้าวสวยร้อนๆผักชี ผักกระถินค่ะมาค่ะ แซ่บได้ด้วยกันจ้ะ ว้า สัญญาซื้อ ปลาดุกโลโลละห้าสิบบาท โลละห้าสิบ ข้าวแข็ง สัญญาใส่ชะอมนะฮะ อืม อืม ตัวเท่านี้อ่ะพี่น้อง อืม ร้อนอะฮะ อ่ะ อืม อืม ว้าว พวก ร้อนจัง อืม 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 น้อง อืม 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 แซ่บ มาเด้อพี่น้องค่ะ รูดเลยอืม น้อง อืม อืม อร่อย อืม อืม ใส่กระชายด้วย อืม อืมเปื่อยๆ อืม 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 อร่อยมากพี่น้อง ไม่เคยผิดหวังเลย ปลาร้า อืม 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 อร่อย อร่อย สุดยอดเลย อืมพี่น้อง ขอโทษนะ อืม ข้าวเนี้ย อืม อืม อร่อย อร่อย แตงโม
หวานไปรับประทานกันครับ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาด้านหน้าด้านในครับ ถ้าสนใจอยากจะซื้อแตงโมหวานไปรับประทานครับก็ขอเชิญได้เลยครับ
โอ้ ยอด อร่อย อร่อยมากเลยพี่น้อง อืมขอเติมข้าวหน่อย ข้าวแข็ง อืม ดูสิ อืม อืม แจ่วน้ำ แจ่วพริกป่น อืมนัวมาก ถึงใจเลย อืม อืม หนูกินข้าวกับอะไรอ่ะ อืม โอ้ย ยอดเลยอ่ะ อืม ว้า สิ อืม